แล้วก็กลับมาพบกันกับคลิปของฮานอยนะครับผม คลิปของฮานอยที่เมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง เมื่อวานตัวที่มาเนาะ กิจกับกาไม่มีนะครับ ไปออก พิเศษ1771ตัวเน้นนะครับ1771ตัวเน้นเมื่อวานล่างนะครับ แล้วก็มา78บนนะ787เนี่ยเกือบ แตก3ตัวนะครับ เข้าเด่น7กับ8เลยมาคู่เลย78เมื่อวานไม่ได้จับให้นะครับ แต่ถ้าใครซ้ายเหนื่อยก็ทั้ง2ตัวเลยนะซ้าย78มาคู่ รอบพี มาถึงรอบปกติ16ล่างข้างบน474นี่อีกแล้ว ตัวเน้นผม47 <laughs> ทำไมไม่เอา87ทำไมไม่ออก874นะถ้า874ก็3ตัวแตก2วันติดนะครับ ตัวเน้นผมด้วย4774นะครับออกตรงๆ74นี่นะครับอ่ะเมื่อวานมา2รอบนะครับก็คือ7174แล้วก็ตัวเด่น78มาคู่เลยนะครับ นะ มารอบที่หลายคนจับตาด้วยก็คือพิเศษปกติ นะ มาดูของวันนี้วันนี้ทำไมตัวเลขต่ำจังนะครับ <laughs> วันนี้นะครับตัวเลข มันเด่นไปที่12นะครับ ตัวเจาะมีอะไรบ้าง10 12 23 17 18 19 27 28 20 29นะครับ ชุด3ตัวผมให้ชุดเดียวก็คือ8 1 2นะครับ8 1 2ตัวเน้นก็จะมี12 28 17 18 29 1 2 3 4 5 29 28 18 17 12นะครับ ตัวที่ชอบที่สุด วันนี้ผมจับเลขต่ำนะ10ด้วยนะ <laughs> 12 17 18 28 29นะประมาณนี้นะครับสำหรับ ฮานอยของวันนี้นะครับ ตัวเลขต่ำผสมสูงก็จะมี19 28ประมาณนี้วันนี้โชคดีนะครับทุกคน เฮงๆปังๆเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนก็ขอบคุณมากนะครับ โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ